สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะก็จะมีแผนสไตล์ Possession Game นะ 4-2-1-3 นะอาจจะดูแปลกตานิดนึงนะ แต่ขอบอกเลยแผนนี้แหมครองบอลโคตรดีนะ เกมรุกก็โหก็โคตรโหดเลยนะอ่ะโอเคให้ไม่การเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะสิ่งแรกที่ผมจะทำนั่นคือไปตรวจเช็ค base team setting นะ base team setting ที่ผมจะใช้ในวันนี้คือคาชิมะแอตเลอร์อยู่ในทีมเจลีก1อะนะ นี่ฮะก็มาคลิกที่คาชิมะแอตเลอร์แล้วก็ดูโค้ชเลย โค้ชคนนี้นะคุณไหมนั่นคือโทโรโอนิกินะ อดีตโค้ชฟอนคาวาซากิฟอนตาเล่นะ ปัจจุบันไปอยู่ คาชิมะแอตเลอร์แล้วนะ ดูสไตล์ที่ถนัดฮะ Possession game 73 เอาไว62 ดังนั้นนะฮะรูปแบบเกมในแผน Default Formation ก็จะเป็นสไตล์ Possession game นะ เพราะว่าตัวเลขน่าจะเยอะกว่านะ ดังนั้นนะผมก็จะจัดทีมเป็นสไตล์คาชิมะแอตเลอร์นั่นคือสไตล์ Possession Game นะ โอเคอย่าขอหาหน้าว่างก่อนนะแหมหน้าว่างๆอยู่ไหน โอเคได้แล้วหน้าว่างๆนะ โอเค นี่ฮะ ก็ได้เสร็จสรรพอะไรเรียบร้อยแล้วอ่ะขั้นแรกฮะเรียกโค้ชก่อนเลย โค้ช Possession Game มีหลายคนมากเลยนะแต่สำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นยวนคราฟแล้วกันนะ โค้ชที่ผมถนัดในสไตล์ Possession Game นะ เพราะว่าเกมขึ้นเกมรุกมันก็เร็วนะเกมรับก็ถือว่าใช้ได้นี่ก็ปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์ Possession Game อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็มาเรียก base team setting เป็นคาชิมะแอตเลอร์นะ นี่ ถ้าใครดูเจลีกก็น่าจะรู้กันดี หลังจากนั้นฮะ แบบเก่าเลยก็มาเรียกแผน default formation นะ แต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าแผน default formation นะ มันจะอัปเดตทุกวันพฤหัสนะ บางทีมันก็ไม่ใช่4-3แบบนี้นะ บางทีมันก็อาจจะเป็น4-2อะไรก็ว่ากันไปนะ ดังนั้นถ้าแนะนำมาให้เป็นแผน default formation หลังจากที่เราได้แผน default formation อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาจัดทีมกันเลย อ่ะ โอเคฮะ รูปแบบก็ประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นแผนที่มากับตัวทีมเลยนะ อัปเดตทุกวันพฤหัสอาจย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค รูปแบบเกมฮะอย่างที่เห็นนะ จะมี ตำแหน่ง SS อยู่ทางซ้ายมือหรือตำแหน่งหน้าต่ำแล้วก็ทางขวาก็จะเป็นปกตินะ เริ่มจากผู้รักษาประตูกันเลย ที่จริงผู้รักษาประตูนะ ถ้าใคร ชอบบิวอัพขึ้นมาก็ขอให้แนะนำผู้รักษาประตูที่มีค่าพลังการส่งบอลเยอะๆหน่อยนะ อย่างตัวที่ผมมีก็มีอยู่หนึ่งคนนั่นคือมานูเอล นอยเออร์นะร่างกราดม่วงนะ ตัวนี้ก็เปิดได้นานและชอบเล่นมากนะ นี่มานูเอล นอยเออร์คลิกเข้าไปฮะ ปึ๊บปึ๊บนี่ก็มาด้วยสูงสูง193 อายุ 38 แล้วนะ ก็มาด้วย playing style Attacking Goalkeeper นี่อ่ะมาดูค่าพลังเห็นไหมที่นี่เด่นเลย Low pass นี่ 77 นะบวก boost การวางบอลยาวนี่ 85 ถือว่าแม่นมากเลยนะ เออนี่ฮะเรื่องการเซฟก็พอได้พอประมาณนะ เออประมาณนี้แล้วมาดู skill เห็นไหม การเตะนะลูกพุ่งแรงในลูกเรียบเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วก็มี skill วางบอลด้วยนะไม่ธรรมดานะมานูเอล นอยเออร์ร่างนี้นะถือว่าโหดจัดเลยนะ เออ วางบอลจากแนวลึกได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะเออก็เอาตัวที่เรามั่นใจเลยกันเหนียว ในที่สุดก็ใช้คนนั้นเลยนะ เพราะว่าผู้รักษาประตูมันก็ไม่ค่อยใช้บิวอัพสักเท่าไหร่นะ ดังนั้นผมก็จะใช้เป็นปีเตอร์ชไมเคิลร่างนี้แล้วกันนะ ในส่วนของเซนเตอร์ฮะ เซนเตอร์ฮะมีข้อห้ามอยู่ห้ามเอาที่เป็น playing style build up ทั้งสองตัวมายืนคู่กันนะ มันจะเกิดผลเสียเกิดผลเสียยังไงฮะ ต้องขอบอกกันเลยถ้าเอาบิวอัพมายืนคู่กันแบบนี้นะ อย่างเช่นรูดิเกอร์แล้วก็ เวอร์จิลฟันนะ เวลาเกมรุกนะ มันขึ้นมาเกินครึ่งสนามเลยนะ มันจะทำให้หลังเรานะ่ะรั่วเกินเหตุนะ ดังนั้นฮะผมก็เลยต้องจับเอา นี่ฮะ The Destroyer นะ โทนี่อดัมมายืนนะ เพื่อให้ The Destroyer โทนี่อดัมเนี่ย วิ่งชนก่อนแล้วก็จะให้ บิวอัพอย่างเช่นเวอร์จิลฟันนะฮะคอยดักบอลเอานะ พูดง่ายฮะโทนี่อดัมจะเป็นตัวชนนะ แล้วก็บิวอัพจะเป็นตัวดักนะ แต่ว่าถ้าเราจะเอาบิวอัพมายืนคู่กันอย่างเนี้ยมันขึ้นไปพร้อมกันแล้วไม่มีตัวชนเนี่ยมันเละเลยนะ <laughs> สำหรับเกมรับ ตอนต่อมาฮะในส่วนของแบ็คทั้งสองข้างผมก็จะใช้เป็น attacking fullback นะ ทั้งสองคนเลย เอาเท่าที่ผมมีก็จะมีดูโนเมนเดสนะ แล้วก็เนี่ยอเล็กซานเดอร์อาโนร่างนี้ attacking นะ attacking fullback นี้ attacking fullback นะ ต้องเป็นแบบนี้นะ เอ AI ก็ประมาณนี้เลยนะ AI playing style ก็ speed มี speed นิมเรียแล้วก็มี AI playing style ที่จะคอยยืนอยู่ริมเส้นนะ ออกริมเส้นคอยเปิด cross หาจังหวะ cross นะ ตัวนี้จะสำคัญมากเลยนะ ประมาณนี้นะ ทั้งสองตัวเนี่ย อย่างเช่นอเล็กเนี่ยอเล็กซานเดอร์อาโนก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะ ลูก cross ลูกไรนี่มีครบหมดเลยนะ skill เปิดยิ่งดีนะมี pinpoint crossing ก็มีนะ ก็ถือว่าครบเครื่องนะสำหรับอเล็กซานเดอร์อาโนร่างนี้นะ ถ้าใครเปิดได้ก็เอามาใช้นะ แล้วต่อมาฮะคู่กลางรับนะ คู่กลางรับนี่ต้องดูสไตล์ตัวเองด้วยนะชอบแบบไหนนะ เพราะว่าตัวนี้มันสำคัญมากนะ ผมก็จะเรียกเป็นแอคแมนหนึ่งคนนะ เอาไว้ชนต้องมีนะ ต้องมีหนึ่งคนนะ ถ้าไม่มีเนี่ยพูดตรงนะเอา box to box ไม่ชนมันไม่เข้านะกองหน้าโหขึ้นลงแรงอะไรพวกนี้ชนยากนะ ดังนั้นนะผมเรียกเป็น โรดี้ในส่วนอีกกลางรับตัวหนึ่งนะจะเป็น box to box นั่นเองอย่างเช่น เอ็นโกโลกองเต้นะ box to box ร่างนี้เลย นี่สูตรครับก็ประมาณนี้นะ ก็สูตรอัพ auto ง่ายๆนะ ก็ใส่ boost มันก็ได้อยู่มันแล้วนะ ผมจะเอาเอ็นโกโลกองเต้นะ ไว้คอยไล่บอลนะ ไล่บอลเชื่อมบอลได้ด้วยนะ ในส่วนของ กลางรุกนี่กลางรุกนี่สำคัญมากเลยนะ ต้องเป็น Creative Playmaker นะไม่เอา Hole Player มาใส่นะ ถ้าเอาโฮมาโฮมันวิ่งขึ้นหน้าอย่างเดียวนะ มันไม่คอยต่อบอลนะ ดังนั้นนะผมใช้เป็น Creative Playmaker อย่างเช่น Wesley Sneijder นะหรือว่าใครมี Creative Playmaker ก็เอาใครก็ได้นะมาใส่นะ เอาไว้คอยเชื่อมเกมซ้ายขวานะตัวนี้นะไว้คอยทำชิ่ง1-2อะไรประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนตำแหน่งของตรงนี้ตำแหน่งของ SS หน้าต่ำนะ นี่อาจจะแปลกหูแปลกตา ผมใช้เป็นซองฮึมินแล้วก็มาอัพตำแหน่งเอานะ ซองฮึมินร่างนี้ก็เป็นร่าง Goal Poacher นะ แต่ผมมาอัพตำแหน่งเอา ให้สามารถเล่นตำแหน่ง หน้าต่ำตำแหน่ง SS ตรงนี้ได้นะ ตำแหน่งหน้าต่ำตรงนี้นะ เอาไว้คอยวิ่งสอดขึ้นไปหม่ง หรือว่าคอยทำชี่1-2ครับโอเรชิรูก็ได้นะสองคนนี้ นะ ต้องเป็น goal poacher แล้วมาอัพตำแหน่งเอานะ หรือว่าเป็น goal poacher ที่สามารถเล่นตำแหน่งนี้ ก็ได้นะ มาใส่ตำแหน่งนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่า เอาไว้คอยดึงแบ็คฝั่งตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะ มันมีสูตรหลายสูตรเลยนะ แต่เด่นๆก็ต้องเอาแบบนี้ไว้ก่อนนะ ฝั่งหนึ่งไว้หุบเข้าในฝั่งหนึ่งไว้เปิด cross และอีกแน่นอนถ้าปีกทางฝั่งขวานะ ให้แนะนำให้เป็นสไตล์นี้นะ cross specialist นี่ใครมีแซดนับบี้หรือว่า edge crossing นะที่เป็นสไตล์Cross specialist นะเอามาเล่นเลยนะ ไอ้พวก playing style cross specialist เนี่ยมันอยู่แต่ริมเส้นนะ มันจะไม่เดินหุบเข้าในนะ เหมือนพวก creative playmaker นะ หรือว่า roaming flat นะ มันจะวิ่งหุบเข้าในแล้วมันจะทำให้โอกาสเปิดเนี่ยมันลำบากนะ ดังนั้นแนะนำต้องเป็นนี่ฮะแซนดาบี้สไตล์ cross specialist ก็มี edge crossing นะ มีครบเลยถือว่าใช้ได้นะ เอาไว้ cross นะตัวนี้ ไว้เปิดโหม่งให้โอริชิรูนะ ถือว่าโหดๆนะ จะทำชิ่งตรงกลางทางฝั่งซ้ายก็ได้ หรือทำตรงชิ่ง1-2ตรงทรงทางเมน หรือว่าจะเปิดโหม่งตรงแซดนาบี้ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของหน้าเป้าฮะผมมีโอเรชิรูนะสไตล์ Target Man นะ ผมจะเล่นไม่ Target Man เพราะว่าเอาไว้พักบอลอะไรพวกนี้เอาไอ้โหม่งก็ได้นะ หรือก็เอาไว้เป็นยังไงพักบอลทำที่1-2ได้หมดเลยนะสำหรับ Target Man นะสไตล์พวกนี้ ก็รูปร่างใหญ่นี่ฮะ ความแข็งแกร่งมี boost ก็ประมาณนี้ แล้วก็มี skill heading แล้วก็ bullet header ด้วยนะ หรือว่าถ้าเข้าหัวเนี่ยถือว่าเอาเรื่องนะ หรือว่าใครไม่ชอบสไตล์ Target Man ผมก็มีอีกหนึ่งสไตล์ที่แนะนำนะ นั่นคือ สไตล์นี้ฮะร่าง standard ของแท้เลยนะ นี่ฮะเออร์ลิงฮาแลนด์นะ ที่มาด้วย playing style Fox in the box หรือว่าหมาป่าในขอบเขตโทษหมาป่าจิ้งจอกในขอบเขตโทษนะ นี่ตัวนี้เออร์ลิงฮาแลนด์ร่าง standard pure ๆอย่างนี้ฮะไม่ต้องปรับอะไรมากมายปรับ auto อย่างเดียวพอนะ นะแต่ว่าโอ้โหวิธีการเขาทำนี่โหดมากนะสำหรับเออร์ลิงฮาแลนด์เห็นไหมฮะ attack เนี่ยการวิ่งหาช่องนี่99 เลยนะ แล้วก็ finishing 94ไอ้เรื่อง heading นี่ไม่ต้องสนใจนะ แค่ 70 ก็หม่งเข้าแล้วนะ speed เนี่ยประมาณ80แล้วก็ต้องมี Heading แล้วก็ Acrobatic Finishing แหมแล้วก็ First Time Shot ด้วยนะ ถ้าใครไม่มีก็อันนี้เลยไปซื้อร่าง standard มาใช้เปิดยังไงก็ได้หม่งเปิดยังไงก็ได้ tap in นะ หรือว่าใครไม่ชอบเออร์ลิงฮาแลนด์ก็คนนี้ก็ได้นะ ถ้ามีก็นี่ฮะสไตล์ Fox in the Box เหมือนกันนะ ไอ้พวกสไตล์ Fox in the Box นะ มันจะมีสูงสูง180 ขึ้นนะ แล้วก็มีพวกการวิ่งนะ attacking ประมาณ 90 ขึ้นอยู่แล้วนะ finishing ก็มัน 80 ขึ้น 90 แล้วก็ต้องมี skill heading แล้วก็ acrobatic finishing first time shot one touch plus อะไรพวกนี้มีครบเลยนะ ถ้าใครไม่ชอบพวก bullet header ก็เอาสไตล์นี้ไปลองเล่นดูนะ เปิดยังไงก็ได้หม่งเปิดยังไงก็ tap in นะ ยังไงก็เข้านะ ถือว่าโหด แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นโอเรจิรุนะ เปิดมาได้ก็ต้องใช้กันหน่อยนะ อ่ะ ในส่วนของกับดักล้ำหน้าเปิดใช้นะ ถ้าไม่เปิดนี่พูดตรงกันเละเลยนะ โดนแทงช่องกันมันเลยนะ เซนเตอร์โหยิ่งวิ่งช้าอยู่ แล้วก็ในส่วนเรื่องเตะมุมนี้ ในส่วนของเรื่องเตะมุมก็ตามสบายอะเอาตามที่เราต้องการ แต่ผมจะเน้นย้ำเรื่องการเปิดมุมนะ ถ้าเอาเราเซนเตอร์ขึ้นไปหม่งต้องมั่นใจนะว่าเราเปิดมุมดีนะ ไม่งั้นโดนโต้กลับมันแน่อะในส่วนการตั้งค่าฮะ ผมจะไม่ตั้งอะไรเลยนะ ในสำหรับ Attack ที่1 Attack ที่2เนี่ย ผมจะไม่ตั้งอะไรนะ เดี๋ยวผมก็จะกดออกก่อน อ่ะ กดเอากองเต้ออกเป็น off นะ ทั้ง Attack ที่1 Attack ที่2เป็น off เลย เพราะว่าผมต้องการตำแหน่งที่หมุนเวียนนะ ไม่อยากให้มันยืนตายตัวนะ มันจะต่อเกมยาก ในส่วน Defense ที่1 Defense ที่2ก็ถ้าเราไปเจอพวกสายเปิดหม่งเราก็ใช้ try marking ตัวนี้นะ mark ตัวริมเส้นที่จะเปิดหม่งนะ เพื่อปิดโอกาสไม่ให้เปิดหม่งได้ง่ายนะ ก็ใช้ try marking นะ หรือ man marking ก็ได้ หรือ counter target หรือว่า deep line ก็ได้นะ ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานเลยอ่ะประมาณนี้อ่ะที่เราอธิบายมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็เรียบร้อยเสร็จตรงนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นภาคปฏิบัติ แล้วก็วิธีการเข้าทำที่ซึ่งผมจะทำให้ดูแล้วนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP นะเราก็จัดทีมมาเรียบร้อยก็เอาตัวให้ฟิตลงนะ เครื่องดูหน้างานด้วยนะว่าตัวเราฟิตหรือเปล่า เอมุตเกแทนโรดี้ลูก้าโมดริชก็ box to box ทางนี้นะ ก็แทนเอ็งโกโลกองเต้ไปเลยอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันอ่ะไปดูทีมเขาหน่อยนะ ว่าเป็นยังไงนะ พอสู้ได้ไหม โอ้โหฮะมาแผน meta quick counter นะโค้ชเอมโมริมนะ โอ้โห มีครบทุกอย่างมีเอเปเป้ แล้วก็มีอุสมันเดมเบเล่ร่างใหม่ด้วยแหมน่าจะโหดน่าดูนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP แล้วอ่ะหลักการแรกนะสำหรับการเล่น Possession Game คือการครองบอลและการ นะต้องมีสติต้องใจเย็นๆนะ มีช่องค่อยจ่ายนะง่ายๆอ่ะตอนนี้ก็โดนปิดเละอ่ะยองยกข้าแหม เจออุสมันเดมเบเล่ร่างใหม่เพจเขาให้นะ ถือว่าเอาเรื่องทีเดียว อะพยายามต่อบอลให้ได้ ไปไม่ได้คืนหลัง ไปไม่ได้คืนหลัง เอาแบบง่ายๆเลย ปึ๊บปึ๊บออกข้างมา แหมก็เจอทลาย marking เหมือนกันนะ โอเค ยังได้ทุ่มอยู่ เราก็พยายาม หาช่องไปเรื่อยฮะพยายามทำที่1-2ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้ก็เพจคืนได้ฮะเวดดี้ชไนเดอร์ ไปไม่ได้ส่งเข้ากลางมาลูก้าโมดริชบุสเกตไปไม่ได้ส่งขึ้นหลังมาวูจิฟันได ไปเรื่อยฮะถ้าเราไปเร่งรีบใส่สไตล์ quick counter เนี่ยยิ่งลำบากนะ เราอย่าไปใจร้อนอะไรแบบนั้นยกมาลูกนี้แหมเกือบไปได้ฮะ พูดง่ายฮะถ้าเขาบอลเร็วใช่ไหมเราต้องดึงช้าเลยนะอย่าไปเร็วตามเขานะ ถ้าเร็วตามเขาสไตล์ possession game มันเสียเปรียบนะเราต้องไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะ โอเคส่งขึ้นมา ส่งขึ้นหลังมาให้ นี่ฮะปีเตอร์ชไมเคิล ดูโนเมนเดสฮะ อย่างนั้นเขาพยายามต่อบอลไปเรื่อยนะบุสเกต ซองเฮงมิน ซองมินวิ่งแล้วไม่มีช่องยึกยึกยักหนึ่งทีส่งออกข้างมาดูโนเมนเดส แหมลูกนี้วิ่งแรงไปหน่อยนะ โอเคก็ ในรูปแบบเกมรับผมจะใช้เป็น match up นะ ผมจะไม่ใช้การ dash นะถ้าการ dash วิ่ง pressing ใส่มันจะลำบากเอานะ หรือไม่ก็เอาตามสไตล์ตัวเองนะคิดว่าเกมรับดีก็เล่นแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปเลยแต่ส่วนตัวผมใช้เป็น match up นะ ก็ใจเย็นนะวิ่งหาช่องไปเรื่อยมีค่อยจ่ายมีไม่ได้ก็ว่างบายออกข้างมาแบบนี้นะ วางออกข้างมาแหมลิ้นพันนะดึงจังหวะอเล็กซานเดอร์ออกมาแล้วก็ยกมาลูกนี้ให้โอริชิลูโอ้มาจับได้ฮะปีเตอร์ชไมเคิล ถ้าเราตื้อจริงแล้วก็เปิดหม่งเลยนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะถ้าเราเจาะไม่ได้นะ นี่ฮะในรูปแบบเกมรับง่ายๆก่อนตกขึ้นหลังฮะ ไม่ต้องไปฝืนนี่ฮะเราดึงช้าเลย นี่ถ้าเรามันตื้อก็เปิดมาให้ target man ทำงานหน่อย ปึ๊บปึ๊บโอ้เจอ press คืนนะ รูปแบบเกมรับฮะ ปึ๊บปึ๊บ match up เลยโอเคดักได้สวย ลูก้าโมดริชร่างนี้ก็เป็นร่างการ์ดเขียวนะ stat อยู่แค่8 98เองนะ ว่างเนี้ยถ้าปีกเราว่างไม่โดน tight marking แล้วก็วางเลยนะ แล้วก็พยายามใช้บอลยาวด้วย นี่ฮะพยายามต่อหาช่องไปเรื่อยนะใจเย็นนะไม่ต้องไปรีบร้อนนะ เห็นไหมปีกเราโดนประกบแล้วก็ต้องต่อบอลเพื่อหาจังหวะในการเปิดให้ได้ อย่างเช่นเราเสียบอลปุ๊บเราก็รีบลงเลยนี่ พยายามดักบอลโอเคดักได้สวยสไตล์ possession game ดักบอลง่ายอยู่แล้วนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย แล้วก็สไตล์ possession game ก็เป็นสไตล์ที่ครองบอล ดีเลยทีเดียว นะไม่ต้องไปกลัวโดนยกข้ามนะเพราะว่ามันไม่ได้ยืดสูงอะไรขนาดนั้นนะ possession game โอเคหลุดมาลูกนี้ฮะขอเปิดหน่อยแซดนาบีโอ้ได้ชิดลูลูกนี้เกือบเข้า แล้วก็จบครึ่งแรกไปนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลกัน นี่ฮะครึ่งแรกฮะ ครองบอลแล้ว75นะถือว่าเอาเรื่องไหมล่ะ โอเคให้มาเริ่มขึ้นที่2กันก็เหมือนเดิมนะเราไปเรื่อยๆนะไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะไม่ชนะก็เสมอนะสไตล์นี้ เพราะว่าถ้าเราไปเร็วตามเกมเขาเนี่ยพูดตรงเจ๊งแต่ตอนนี้มีจังหวะแล้วแหมแต่ก็ล้ำหน้าไปแหมหลอกให้ดีใจนะ นี่ฮะ ถ้ารู้สึกว่าจุดอ่อนเขาอยู่ตรงริมเส้นใช่ไหมแผนเบต้านี้จุดอ่อนอยู่ริมเส้นอยู่แล้ว เขาไม่สามารถใช้ทลาย marking ได้หลายตัวนะใช้ได้แค่ตัวเดียวนะแล้วก็บุกไปเลยมีแบ็กเติมนะคอยเสริม โอเคออกข้างมา ปึ๊บปึ๊บดักได้สวย แหมเจอโอ้โหลูกนี้จะโดนหรือเปล่า ปึ๊บโอเคยังติดบล็อกอยู่ลูกนี้ก็ประมาทนิดนึงนะ เกือบโดนฮะโอเคออกข้างมาก่อนนะให้อเล็กซานเดอร์โน ปึ๊บปึ๊บ บอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ มันก็ต้องไปเรื่อยๆแบบนี้นะ สไตล์เพื่อนเกมเราก็จะไปเร่งรีบอะไรมากมาย มีช่องค่อยทำตอนนี้ผมก็พยายามเร่ง นะพยายามเร่งแล้ว ปึ๊บไปไม่ได้ออกข้างมาบอลอยู่ที่ซองเฮงมิน โอเรชิรูออกข้างมา แหมจะบิดก็บิดไม่ได้นะอ่ะออกข้างมาครอสเลยแล้วกันลูกนี้ให้โอเรชิลูเรียบร้อยฮะ ประมาณนี้ฮะ ถ้ารู้สึกว่าตรงกลางมันเจาะไม่ได้ก็ออกข้างเลยสิ้นเรื่องนะไม่เครียดอะไรมากมายฮะ ประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นสไตล์คอสจากริมเส้นนะก็ดูจากแผนมัน 4-3-3 มันก็ต้องริมเส้นอยู่แล้วใช่ปะจะไปเจาะตรงกลางมันก็จะลำบากนะมีหน้าแค่เป้าแค่ตัวเดียวเอง อ่ะง่ายๆเลยประมาณนี้อ่ะ โอเคฮะในส่วนเกมรับเหมือนเดิมใช้ match up พยายามบิวอัพไปเรื่อยฮะ ไม่ต้องไปเร่งนะเพราะว่าตอนนี้เรานำแล้วแต่เราก็จะโดนนะปาโลปิเลนี่ฮะ ยกมาลูกนี่เกือบ เรายังได้เป็นลูกตั้งแต่ฮะก็จะบิวอัพนะถ้าบิวอัพได้ก็บิวนะถ้าบิวไม่ได้ก็ เปิดเตะทิ้งไปเลยง่ายๆ ก่อนอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน เวดดี้เชเนดี้ถูกตัดนะโดยโรธามาติโอสแพทริกวิลล่า ปึ๊บอุสมันเดเปเล่ อิเชลเปลนี่ออกข้ามมาฟิลิปลามยกมาลูกนี้ โอเคบล็อกได้อยู่เตะทิ้งเลยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ ถ้ามันจนตัวจริงก็เตะทิ้งออกข้างไปนะแต่ว่าอย่าเสียเตะปุ่มนะ โอเคฮะตอนนี้ก็เขาก็พยายามจะบุกเรานะเพราะว่าเขาเสียไปแล้วหนึ่งลูกนะ ยิงติดลูกนี้สวยอ่ะยกมาเลยลูกนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย โอเคแซดบี้เก็บได้ฮะ โอเวชิรูเวดี้ชไนเดอร์ออกข้างมาให้ลูกนี้จ่ายเร็วไปนิดนึง ออกข้างมา แพทริกวิลล่าฟิลิปลาม เราก็จะพยายามเจาะตรงกลางนะ ตรงกลางเราก็ พอได้ประมาณนึงนะ แล้วก็พยายามดักบอลโอเค double touch ลูกนี้ต้องดักสวย อีกลูกนึงน่ากลัวที่สุดนะ ในพวก rank D1นะ ที่ชอบใช้กรรมก็คือพวกลูก double touch อะไรพวกนี้นะ อันตรายนะ เราต้องพยายามดักทางด้วยนะถ้าออกไปทางขวาเราก็ดักขวาด้วยนะ โอเค ในส่วนลูกเตะมุมใช้เป็นการยืนโซนนะ หมุนทิ้งขึ้นมาเลย ปึ๊บปึ๊บเตะทิ้งฮะ ถ้ามันจนตัวจริงไม่ต้องคิดอะไรมากนะ มาอยู่ที่เนต้า โอ้แหมเกือบดักได้ฮะ ฟิลิปลาม ทูลามโลธามาทิอุส เขาก็พยายามทำชิ้น1-2ตรงกลางนะ แต่เขาไปไม่ได้นะ ยกมาลูกนี้ เกือบลูกนี้อุดมันเดเปเล่นะ ถ้าจับบอลลงดีๆแล้วกดปั่นนี่น่าจะได้อยู่นะ แต่นี่เขาไปใจร้อนก่อนนิดนึงนะ รูปเกมก็ประมาณนี้นะ ตัวเรามันก็ต่างกันกว่านิดนึงนะ โอเคครับ บิวอัพฮะ บิวอัพขึ้นไปเลย ไม่ต้องซีเรียสอะไรฮะ ปึ๊บก็ตอนนี้ถูกบีบเร็วอยู่ แล้วก็พยายามต่อบอลนะ ถ้าเราต่อแก้ press ได้เนี่ย โอ้โห ช่องว่างเป็นกิโลนะพูดตรงเลย
There will be 3 minutes added time.
ตอนนี้ทดเวลา3นาที ตอนนี้ก็เจอเร่งอยู่นะ พยายามปิดเท้าไว้ โอเค เขา cross ลูกนี้ ฮาเรลเน็กวีกโอเค เขาไม่แม่นฮะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วลูกนี้ โอเค ได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะ ทดเวลาครบแล้ว
Substitution.
ฟิลิปลามได้ทุ่มมา cross มาลูก นี้โอ้โหเกือบ อ่ะก็จบเกมไปเดี๋ยวจะมาดู เปอร์เซ็นต์การครองบอลนะ โอเค ก็เขาดีขึ้นมา 40 ต่อ 60%นะ ก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนสไตล์ Possession Game 4 2 1 3 นะ แล้วก็จะมีกองหน้าตัวต่ำ SS อยู่ทางซ้ายมือทางขวาก็จะเป็นพวก cross นะ cross กันมันหรือมี edge crossing เนี่ยแหมมันเลยนะทีเดียวนะ เป้าก็แล้วแต่จะใช้นะ จะเป็น Fox in the box ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Target Man อย่างเช่นโอเรชิรุลากนี้ก็ได้นะ ส่วนโค้ชก็เป็นสไตล์ Possession Game ง่ายๆฮะ เอาโค้ชที่เราถนัดเลยแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนนะ ให้มันเข้ากับตัวเองดูนะเผื่อจะขึ้นดีถึงกับเขาบ้างอะนะ ก็เอาละนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ